แล้วมาถึงราศีที่ต้องเตือนในเรื่องของการเงินกันนะครับเพราะว่าจะเป็นราศีที่รายรับเงียบแต่รายจ่ายเพียบเลยครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั่นเองนะครับชาวราศีเมถุนนั้นนะครับก็เป็นราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับเป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับบางทีทั้งเรื่องของหนี้สินเก่าๆเนี่ยอาจจะเรียกว่ามารวมตัวกันนะครับถึงเวลากำหนดชำระเนี่ยในช่วงเดือนมกรานี้นะครับหรือแม้กระทั่งรายได้ต่างๆนะครับมันก็เริ่มเรียกว่าลดน้อยถอยลงไปนะครับจากเดิมอาจจะเคยหาเงินได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าพอมาถึงเดือนมกราคมนี้เนี่ยนะครับกว่าจะหาได้นะครับโอ้โหมันต้องพยายามหลายครั้งนะครับต้องขยันขึ้นต้องทำงานหนักขึ้นเหมือนกับว่าชีวิตมีอุปสรรคนะครับดังนั้นอย่าท้อแท้หมดกำลังใจไปนะครับจริงๆแล้วเมถุนเนี่ยถ้าเลยสักเดือน2เดือนนี้ไปนะครับอย่าลืมไปเช็คดวงนะครับปี64เนี่ยเราบอกไว้นะครับว่าราศีเมถุนนั้นเป็นราศีที่ดวงเรื่องงานจะมีความก้าวหน้านะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่คุณต้องจัดการปัญหาเรื่องการเงินให้ลงตัวซะก่อนและที่สำคัญนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องอย่าใช้เงินเกินตัวนะครับอะไรที่ดูแล้วไม่จำเป็นอะไรที่ดูแล้วไม่ต้องรีบนะครับหรือบางทีแหมโปรโมชั่นปีใหม่นี่มันล่อใจเหลือเกินนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับบางทีช่วงนี้เนี่ยต้องให้คิดซะก่อนนะครับว่ารายได้เนี่ยมันยังไม่แน่นอนนะครับให้ทุกอย่างมันนิ่งมันลงตัวกว่านี้แล้วค่อยกลับมาช้อปปิ้งกันนะครับก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรฝากราศีเมถุนนะครับในเรื่องของงานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเป็นราศีที่เบื่องานนะครับเบื่อเพื่อนร่วมงานเบื่อบรรยากาศอยากจะเปลี่ยนจะย้ายงานเนี่ยใจเย็นๆเลยนะครับเพราะว่าบางทีออกไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอีกนานเลยกว่าจะหาที่ใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามสร้างบรรยากาศในการทำงานให้มีความสุขนะครับหรือว่าอย่าไปแคร์คนอื่นมากนะครับสู้ลุยนะครับแล้วก็เรียกว่ารับผิดชอบแสดงฝีมือแสดงผลงานของตัวเราเนี่ยให้ผู้ใหญ่ได้เห็นนะครับผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยอีกไม่นานก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ